สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะกับอร่อยง่ายสไตล์หยงหยีวันนี้หยงหยีมีเมนูอ่อมเนื้อมาฝากนะคะเรามาดูวัตถุดิบกันก่อน ก็จะมีอันนี้เป็นเครื่องแกงนะคะหอมแดงตะไคร้แล้วก็พริกแห้งค่ะ มีเนื้อนะคะหั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วน้ำปลาข้าวคั่วปลาร้าผักของเราก็จะมีมะเขือค่ะต้นหอมผักชีลาวแล้วก็ ผักอีตู่นะคะหรือว่าแมงลักนั่นแหละค่ะ วัตถุดิบมีแค่นี้นะคะเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลย ขั้นตอนแรกเราจะตำเครื่องแกงก่อนนะคะ ต่อมาก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงพอนะคะ เพราะเราจะเอาพริกแกงของเราไปผัดกับน้ำก่อน ใส่พริกแกงลงไปเลย ทีนี้ก็ผัดพริกแกงนะคะให้มีกลิ่นหอมๆออกมา พอเริ่มได้กลิ่นพริกแกงหอมๆนี้นะคะใส่เนื้อของเราลงไปผัดรวมกันเลยค่ะ พอผัดเข้ากันแล้วนะคะเติมน้ำลงไปนะคะน้ำเปล่าค่ะ ทีนี้ก็ปล่อยให้เดือดก่อนนะคะ พอเดือดดีอย่างนี้แล้วนะคะใส่ผักทุกอย่างของเราลงไปเลย คนให้จมๆหน่อย นี่ก็ปรุงรสเลยนะคะ ใส่น้ำปลาร้าลงไป กับปริมาณรสชาติตามใจชอบเลยนะคะ ตามด้วยข้าวคั่วค่ะ ก็น้ำปลานิดนึงเพราะว่าปลาร้าของเราเค็มอยู่แล้วนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ พอคนเข้ากันดีอย่างนี้นะคะชิมรสชาติดูนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะอ่อมเนื้อของเราเป็นเมนูอีสานแบบง่ายๆนะคะลองไปทำทานกันดูนะคะทีนี้เราไปตักใส่ถ้วยแล้วไปชิมกันเลยค่ะ
มานะครับโอ้โห อืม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 เนื้อเดี๋ยวเดี๋ยวชิมน้ำก่อนดับแรกบล็อก นี่แห้ง แซ่บนะครับจ้วงจ้วงเลย มะเขือด้วยสักหน่อย อืมนี่ ชีลาวด้วยสักนิด ว้ายสุดๆ ข้าวเหนียวนะครับ แจ่มมาก ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่กับเมนูหน้านะครับบายเย้